สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนทั้ง สิบสอง ราศีโดยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ซึ่งในคลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในทุกๆคลิปอาจารย์ก็จะบอกนะคะว่าการทำนายดวงชะตาของช่อง Kanda Payakorn จะเป็นการทำนายดวงชะตาแบบโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ ซึ่งมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดีหรือไม่ดีอย่างไรก็อย่าเก็บไปคิดมาก ให้ดูให้ฟังเป็นแนวทางจะดีกว่านะ ถ้าตรงแล้วดีเราก็เก็บเอาไว้เป็นพลังงานบวกกับตัวเราเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป แต่ถ้าไม่ตรงแล้วก็ไม่ดีด้วย อันนี้ก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ อย่าไปซีเรียสให้ดูให้ฟังเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตจะดีกว่านะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ ตอนนี้ช่อง Kanda Payakorn ใกล้จะถึง หนึ่งหมื่น ซับสไครบ์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามมากดถูกใจมาเป็นกำลังใจให้ช่อง Kanda Payakorn อยู่เป็นกำลังใจกันไปนานๆนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The World เจ็ดถ้วยนะคะ The Fool Chariot แล้วก็หกไม้เท้า ไพ่ประจำตัวของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้จะเป็นไพ่ The World นะ ไพ่แห่งความสุขนะคะ ในเดือนนี้คุณจะมีความสุขมากๆนะ ปัญหาเดิมๆที่คุณเจอเจอที่คุณอะประสบมา มันกำลังจะจบลงนะ อาจจะหรือมันอาจจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไปเริ่มต้นใหม่ มีชีวิตใหม่ได้พบกับความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆนะคะ มีโอกาสได้เจอเจอหนทางแห่งความสำเร็จ ซึ่งมันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตของเรานะ จากร้ายกลายเป็นดีขึ้นมาเลยนะคะ อาจจะเป็นจุดพลิกผันในชีวิตของเราก็เป็นได้นะ อย่างเช่น คุณอาจจะเป็นพนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดา แล้วคุณก็ออกมาเป็นทำธุรกิจส่วนตัว คุณก็อาจจะเป็นเจ้าของกิจการที่ใหญ่โตก็ได้นะคะ หมายความว่ามันจะมีจุดพลิกผันในชีวิตเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ ไพ่ The World นะคะขึ้นมา ก็ใครที่อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณพร้อม คุณ พร้อมในทุกๆด้านแล้ว อันเนี้ยคุณก็สามารถที่จะลงมือทำได้ถือเป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะคะ ที่จะเริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆ ทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ มาในเรื่องของการเงิน อ่า การงานนะคะ ในเดือนนี้นะ การงาน เป็นเดือนแห่งฟ้าเปิดนะคะ ปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆที่เจอเจอนับจากนี้จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ มันก็จะพ้องกับไพ่ The World นะคะไพ่การงานก็จะเป็นไพ่เจ็ดถ้วย The Fool Chariot นะคะ แล้วก็เป็นหกไม้เท้า อะไรที่มันเจอเจออุปสรรคต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้น คุณจะได้เจอกับโอกาสใหม่ๆ ทิศทางใหม่ๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานที่ดีขึ้น ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะทำงานเก่งนะคะ มีความขยันขันแข็งมากๆเลยในเดือนนี้คุณจะมีไอเดียในหัวเยอะแยะมากมายหลายสิ่งหลายอย่างนะ อยากที่จะทำไปหมดเลยนะคะ มีงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณทำตลอด ซึ่งมันจะท้าทายความสามารถของคุณ อีกทั้งนะเจ้านายของคุณนะก็ให้อิสระทางด้านความคิด มีอิสระในการทำงานมากขึ้น เจ้านายจะคอยสนับสนุนคุณทีเดียวนะคะ ในเดือนนี้ แต่งานบางอย่างที่คุณทำอ่ะ คุณอาจจะมีความกลัวนะ มีความกังวลใจอยู่บ้างนะคะ กลัวบ้างแหละกลัวว่าจะทำสำเร็จไหมนะคะ ทำแล้วจะไม่ดีอย่างที่คาดหวังไว้ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ดวงการงานของคุณน่ะกำลังขึ้น ดวงการงานโดดเด่น ถ้าคุณเริ่มทำมันด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่มีอะไรที่จะไม่สำเร็จนะ แต่คุณน่ะเป็นคนที่คาดหวังกับตัวเอง ไว้ค่อนข้างสูงมากเกินไป มันจึงเหมือนทำงานด้วยความกดดันตัวเองอ่ะ มันทำให้การทำงานของคุณน่ะมันดูไม่มีความสุขนะคะไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณน่ะค่อยๆทำจะดีกว่านะ ทำมันด้วยความสุขแล้วมันจะดีขึ้นเอง ผลงานที่ออกมามันออกมาดีอยู่แล้วนะคะ ให้มองอย่างนี้จะดีกว่านะคะ แล้วมันก็จะลดความกดดันในตัวคุณลงได้นะ อีกทั้งนะคะ ในเดือนนี้คุณมีโอกาสได้เดินทาง ติดต่อประสานงานได้เข้าสังคม พบปะผู้คนมากมากหน้าหลายตา จะมีงานสังคมเข้ามาทำให้คุณได้ไปเจอเจอผู้คน อาจจะทำให้คุณน่ะได้มีแนวคิดอะไรใหม่ๆ คอนเนคชั่นใหม่ๆ เพื่อเป็นแนวทางในการต่อยอดหรือสร้างรายได้อะไรใหม่ๆ ในอนาคตก็เป็นได้นะคะ ชาวราศีกรกฎที่ทำงานเป็นพนักงานบริษัท พนักงานราชการอยู่ ก็มีโอกาสได้ปรับเงินเดือน ปรับตำแหน่งนะ ถ้าทำงานช่วงทดลองงานเนี่ยก็จะผ่านนะคะ ได้รับการบรรจุเข้าทำงานแบบถาวรอย่างแน่นอน หรือใครที่เริ่มต้นทำงานใหม่ ทำงานที่ใหม่ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ มีโอกาสเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ส่วนใครที่กำลังหางานทำอยู่นะคะ ในเดือนนี้จะได้งานทำอย่างแน่นอนนะ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ ไพ่ใบแรกจะเป็นแปดไม้เท้านะคะ The Emperor สองถ้วย หนึ่งเหรียญ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ ถือว่าเปิดมาค่อนข้างดีเลยนะคะ ด้านการเงินแล้วก็โชคลาภสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ มันก็จะมาจากการที่คุณคิดริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลานะ คิดหาหนทางที่จะนำมาสู่รายได้ที่เพิ่มขึ้น จึงทำให้ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎมีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะ เป็นเดือนแห่งความมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยมากๆเลยช่วงนี้นะคะ แต่ต้องรู้จักการวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ ใครที่มีหนี้สินอยู่ก็สามารถปลดหนี้ได้นะ สภาพคล่องทางการเงินนะถือว่าโดดเด่นดีมากๆเลยนะคะ แต่ก็ยังมีค่าใช้จ่ายที่เข้ามาจุกจิกกวนใจอยู่ตลอดเวลา เป็นค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นนอกเหนือจากที่เราวางแผนไว้ อาจจะเป็นค่าซ่อมแซมของใช้ในบ้านนะคะ ค่าซ่อมรถหรือจากการเจ็บป่วยของคนภายในบ้านก็เป็นได้ อาจารย์จึงอยากให้เราวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะ มีรายได้เข้ามาเยอะก็จริง แต่เราก็ต้องจัดสรรเรื่องรายจ่ายให้ดีด้วยนะคะเราควรมีเงินเก็บสำรองไว้บ้างก็ดี เงินเข้ามาเยอะก็จริงก็อย่างที่บอกไปต้องจัดสรรให้ดีๆ เก็บก่อนใช้เสมอนะคะ ในเรื่องของโชคลาภแล้วก็การเสี่ยงโชคนะ โชคลาภของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ก็มีประมาณนึงแหละนะคะ มีโชคมีลาภ มีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนโตนะ โชคลาภก็จะมาจากความฝันนะคะ หรือจะมาจากจินตนาการของตัวเองก็ได้ ใครฝันอะไรก็สามารถตีเป็นเลขกันได้เลยนะ หรือถ้าตีไม่ออกยังไงอ่ะ ก็ไป search ในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ก็จะตีความหมายไว้ให้พร้อมเลยนะคะ เป็นเลขมาให้พร้อม โชคลาภเนี่ยมันก็จะมาจากเพื่อนฝูงด้วยนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงในที่ทำงานเดียวกันนะ ก็สายหวยสายการเสี่ยงโชคเหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะคะ พวกเขาเหล่านั้นนะก็จะนำโชคลาภทางการเสี่ยงโชคมาให้คุณด้วย เขาอาจจะได้ไปได้เลขเด็ดจากที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็มาบอกเรา แล้วก็อาจจะพากันรวยนะคะ พากันถูกหวยงวดนี้ อาจมีเฮได้โชคได้ลาภไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎทั้งหลายนะโชคลาภในเดือนนี้พึ่งได้เลยนะคะ ไม่รวยงวดนี้ก็ไม่รู้จะไปรวยงวดไหนแล้วนะ มาในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ ไพ่ที่ได้จะเป็น The Hermit นะคะ สิบไม้เท้า สองดาบ The High Priestess แล้วก็สามไม้เท้า มาเริ่มกันที่คนมีคู่คนที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ช่วงนี้ความรักของคุณกับคนรักอะดูเงียบๆนะคะ The Hermit อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ อาจจะด้วยต่างคนก็ต่างทำงานนะ ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ช่วงนี้ต่างคนก็ต่างทำงาน อีกทั้งช่วงนี้ต้องระวังการพูดการจาการไม่ลงรอยกันผิดใจกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะอาจจะมีประเด็นเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือจะมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้มันมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนก็ได้นะคะ ปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกนะคะ คุณกำลังคิดว่าเออเขาจะมีคนอื่นอยู่หรือเปล่า เขามีตัวเลือกเยอะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะเกิดความระแวงสงสัยในตัวคู่รักของคุณนะคะ หรือต่างคนก็ต่างมีอีโก้สูงด้วยกันทั้งคู่มีเรื่องไม่ค่อยจะลงรอยกันนะคะ ไม่เข้าใจกัน มีการประชดประชันกันเกิดขึ้นด้วย บางครั้งคุณ อ่า บางครั้งอ่ะ คุณก็กำลังคิดนะ ไพ่สองดาบนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย รวมถึงอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันจะทำให้ความรักครั้งเนี้ยมันไปต่อกันได้ไหม แต่คุณก็พยายามนะ พยายามที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์นี้ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันดูไม่เท่าเทียมนะคะเหมือนคุณจะพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะ จนบางครั้งอ่ะคุณกำลังตัดสินใจว่าคุณอ่ะจะเอายังไงต่อไปนะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ ก็อยู่ในช่วงของอ่าการลังเลนะคะ การตัดสินใจก็เป็นเดือนที่แบบต้อง ต้องมีอุปสรรคเยอะนะคะ ในเรื่องของความรักก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกรกฎในเรื่องของความรักด้วยนะทุกปัญหามีทางออกของมันนะคะ เพียงแต่อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีกรกฎช่วงนี้ คนโสดมีเสน่ห์มากๆนะคะ ไพ่ The High Priestess นะคะ จะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะ เข้ามา คุย เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากจะไปต่อกับคุณ เพราะเห็นว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจ มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ สูงเป็นคนเปิดเผย ไม่แอบแบ๊ว ไม่สร้างภาพอะไรประมาณนั้นนะ และคนที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ อาจจะได้พบเจอนะคะ จากการ จากหน้าที่การงาน การทำงานร่วมกัน ได้ประสานงานร่วมกันนะคะ อยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกันบ่อยๆ ทำให้คุณสองคนน่ะได้เจอเจอกัน เขาประทับใจในตัวคุณนะคะ ที่เขามาขอความช่วยเหลือในเรื่องของงานน่ะ แล้วคุณก็มีน้ำใจช่วยเหลือเขาด้วยความเต็มใจ มันก็เลยทำให้เขาอ่ะประทับใจในตัวคุณ ในความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ มันก็เป็นเสน่ห์ของคุณที่เขาประทับใจมากๆ มันก็เลยเป็นโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์ให้ก้าวหน้านะแต่ยังไงซะก็ขอให้ชาวราศีกรกฎอ่ะเปิดใจกับรักครั้งนี้นะคะ บางทีมันอาจจะเป็นรักแท้ที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้นะคะ คนโสดชาวราศีกรกฎทั้งหลาย มาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้สุขภาพของชาวราศีกรกฎไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ ถ้าใครไม่สบายอยู่ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรืออาจจะหายจากการเจ็บป่วย อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้เรื่องร้ายๆได้ค่อยๆผ่านพ้นไป แล้วคุณน่ะก็ปล่อยวางมากขึ้น เข้าใจในชีวิตมากขึ้น แต่ก็ต้องระวังนะคะ คู่รักหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพอาจจะเจ็บป่วยได้นะคะ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะ นี่ก็เป็นดวงชะตานะคะของชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วคุณก็จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนก่อนจากการในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกๆท่าน พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เรื่องร้ายๆขอให้ผ่านพ้นไป ให้เหลือแต่สิ่งดีๆไว้ มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้นะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ